แม่คิดว่าน้องเนี่ยมีความที่นิ่งมากขึ้นค่ะหมายถึงว่าเวลาที่ทำงานเนี่ยเขาสามารถหยุดอยู่กับจุดๆนั้นได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะภัคพรพิมพ์หนูค่ะ ลูกชายนะคะ เด็กชายมนชนะบุญนาคค่ะ มาจากสมาร์ทเบรนสาขานครสวรรค์ค่ะ ค่ะ ลูกชายนะคะ ตอนช่วงเล็กๆก่อนหน้านี้ค่ะ เขาจะเป็นเด็กที่ซุกซนค่ะ ตามวัยแต่ว่าเหมือนจะซุกซน เรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ลูกเรานิ่งค่ะ เราก็เลยไปศึกษาหาข้อมูล มีคนแนะนำว่าต้องเรียนจินตคณิตค่ะ ก็เลยหาข้อมูลว่ามีจินตคณิตที่นครสวรรค์ที่ไหนที่เปิดสอนบ้าง ก็เลยไปเจอสมาร์ทเบรนที่สาขานครสวรรค์ค่ะ เข้าไปคุยในสาขาแล้วก็ได้รายละเอียด แล้วก็ให้น้องเริ่มเรียน ให้น้องเริ่มเรียนประมาณห้าขวบค่ะ แล้วก็ตอนนี้น้องก็ประมาณสิบขวบแล้วค่ะ เรียนจบเลเวลสิบแล้วค่ะ หลังจากที่เรียนมาตลอดระยะเวลาห้าปีนะคะ แม่คิดว่าน้องเนี่ยมีความที่นิ่งมากขึ้นค่ะ หมายถึงว่าเวลาที่ทำงานเนี่ยเขาสามารถหยุดอยู่กับจุดๆนั้นได้ค่ะ ค่ะที่ผ่านมานะคะ น้องได้เข้าสอบเข้าร่วมสอบสสวทค่ะช่วงชั้นประถมต้นในระดับชั้นป สาม ค่ะ น้องสามารถผ่านรอบหนึ่งในช่วงที่คัด หนึ่งพัน คนแรกของระดับประเทศได้ค่ะ ก็แม่ก็รู้สึกดีใจที่ แม่ได้สมัครเข้ามาเรียนที่นี่ทำให้น้องประสบความสำเร็จต้องขอบคุณทางสมาร์ทเบรนมากๆเลยนะคะ ที่พัฒนาให้เด็ก เด็กไทยของเรานะคะ เสริมสร้างสมาธิแล้วก็สมองให้มันสัมพันธ์กัน แล้วก็ทำให้เด็กทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ